สิ่งที่เห็นเป็นธรรมดา ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป สิ่งทั้งปวงล้วนมายา ให้เราดูล้วนเป็นภาพปรากฏชั่วคราว ความสงบ ความว่างที่คุณรู้ นั่นแหละคือ สังขาร อย่าถือมั่น แม้ความว่างนั้น ก็เป็นสิ่งที่ถูกปรุงแต่งที่เกิดขึ้นตามเหตุปัจจัย ไม่ใช่ของเที่ยงแท้ จิตที่แจ้งว่าตน ไม่มีเขา จิตที่เห็นว่าตน ไม่มีเรา นั่นแหละคือปัญญาที่บริสุทธิ์ คือ ผู้ดูไม่ปรุงแต่ง ต่อสิ่งไหน เป็นเพียงผู้สังเกตการ ไม่เข้าไปแทรกแซงหรือกำหนด ให้อารมณ์นั้นคงอยู่หรือดับไป แต่หากยังแอบพอใจที่ว่างใน หากยังมีความรู้สึก อยากให้ ธาตุรู้บริสุทธิ์นี้คงอยู่ อยากรักษาสภาวะว่างนี้ไว้ นั่นแหละไฟ แห่งภวตัณหายังคุกคามอยู่ ไฟนั้นคือ ความอยากมี อยากเป็น อยากเป็นผู้บริสุทธิ์ที่ละเอียดที่สุดจะนำไปสู่ภพใหม่ จงอย่าเลือ ความอยาก แม้ความดับ อย่าอยากให้ทุกดับลง อย่าอยากให้จิตว่าง จง จงวางความอยาก ลง จงกลับไปดู ความอยากว่าไม่เที่ยง ให้เห็นว่า ความอยากให้จบกิจ ดับความอยากให้พ้นไป ก็เป็นทุกข์และอนัตตา เมื่อจิตวาง ผู้รู้ ผู้คอยเลี่ยง เมื่อไม่มีใครเป็น ผู้ดู ผู้เห็น ไม่มีใครเป็น ผู้ยึดมั่นถือมั่น ในความสงบนั้นอีกต่อไป กิจทั้งหมดก็จบสิ้น อวิชชา ดับลงอย่างสมบูรณ์มรรคผลก็แจ้งขึ้นเอง ไม่ต้องทำอะไรอีกเลย